เบเยอร์ฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมสีที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ใน
ด้วยการใช้นวัตกรรมสีที่รักโลกใต้แนวคิด
ภาย
Eco Wellness Innovation เป็นส่วนหนึ่งในการลดการใช้พลังงาน
พร้อม
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จับมือ หกสิบ พันธมิตรด้านอสังหาริมทรัพย์ธงประกาศ
ปัก
Net Zero Mission พร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชันคำนวณคาร์บอนฟุตพริ้นท์จากการใช้สีทาอาคารรายแรกในไทย
ก็จุดประสงค์ของการจัดงาน Future We Future World วันนี้นะครับ ก็เป็นการตอกย้ำถึงปณิธานที่มุ่งมั่นของบริษัทสีเบเยอร์นะครับ ที่เราอยากจะสร้าง สีที่มีนวัตกรรมเพื่อนำพา เรื่องของการก่อสร้างไปสู่เส้นทาง Net Zero อย่างจริงจัง และวันนี้ก็ไม่ใช่เป็นวันแรกนะครับ มันเป็นการต่อยอดของนวัตกรรมแล้วก็โครงการ ซึ่งเราได้ทำมากว่า สิบแปด ปีแล้วในในอดีตเราทำผ่านโครงการที่ชื่อว่า One Wall One World และวันนี้โครงการ Future We Future World เนี่ยเราโฟกัสไปที่เรื่องของการนำตัวคาร์บอนเนี่ยกับสีเนี่ยเข้ามารวมในนวัตกรรมเดียวกันเพื่อทำให้สีเนี่ยมีนวัตกรรมที่สามารถลดคาร์บอนได้ สามารถใช้งานแล้วช่วยในการลดประหยัดพลังงานได้ แล้วก็ต่อยอดไปยังนวัตกรรมอื่นๆสำหรับสีเบเยอร์อีกหลายรายการ เช่นสินค้าที่สามารถ ช่วยลดขั้นตอนการทำงานได้ แล้วก็ รวมถึงวิธีการในการคำนวณเพื่อให้ได้มาซึ่งสีที่สามารถลดพลังงาน เราก็จะมีนวัตกรรมที่เรียกว่าโปรแกรม Paint Carbon Cal นะครับ โปรแกรมตัว Paint Carbon Cal เนี่ยเราได้ทำงานคู่กับทาง มหาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่เราถือ อนุสิทธิบัตรร่วมกันกับทางมหาลัย ตัวนี้ใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยอยู่เป็นแรมปีนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือผลของการ ทำงานของไอ้โปรแกรมนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้ผู้ออกแบบแล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเห็นภาพของตัว คาร์บอน ภาพการลดหรือประหยัดพลังงาน หรือภาพของอุณหภูมิที่ลดลง ก่อนที่จะเริ่มทาสี โดยการเลือกเฉดสี วิธีทำก็คือว่าผู้ใช้นะครับใช้ก็สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันของเราใส่ปริมาณพื้นที่พื้นที่ผิวนะครับ แล้วก็เลือกเฉดสีผนัง เลือกเฉดสีหลังคา แล้วก็เลือกชนิดของปริมาณ เลือกชนิดของตัวผนังพื้นผิวได้ และรวมถึง location ของบ้านที่ตั้งอยู่ แล้วก็สุดท้ายนะครับตรงตัวแปรคือเลือก อุณหภูมิของแอร์ที่เราตั้งไว้หลังจากนั้นโปรแกรมจะทำการคำนวณออกมาให้ครับว่าเฉดสีนี้หลังคาแบบนี้จะให้การลดหรือประหยัดพลังงานสักกี่เปอร์เซ็นต์ออกมาเป็นหน่วย แล้วก็ลดคาร์บอนสักหน่วยเท่าไหร่ แล้วก็สามารถทำให้บ้านเย็นอุณหภูมิที่เท่าไหร่ได้ในแต่ละช่วงเดือน ของตลอดทั้งปี โปรแกรมนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคทุกท่าน แล้วก็รวมถึงผู้ออกแบบในการเลือกเลือกซื้อเฉดสี แล้วก็เป็นแนวทางในการกำหนดว่าหาวิธีในการช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไรผ่านการใช้สีครับ
ก็สอดคล้องกันนะครับว่า สิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรม หนึ่งที่เราเชิญ บุคคลที่เกี่ยวข้องใน ภาคอสังหาริมทรัพย์มาเพื่อรับรู้เกี่ยวกับเรื่อง การคืบหน้าในแง่ของการที่เราจะช่วยกันรณรงค์โดยใช้สีเนี่ยเป็น เครื่องมือหนึ่งในการที่จะรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักโลกดังนั้นก็ถือโอกาสนี้เชิญ developer ซึ่งเป็น กุญแจใหญ่ที่สำคัญของภาคอสังหาริมทรัพย์มารับรู้ในแง่ของการพัฒนาที่เบเยอร์อยากพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์กันต่อไปจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเองได้ทำกิจกรรม ไปเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนกับอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือผู้ออกแบบซึ่งผู้ออกแบบเองเนี่ยก็มีความใกล้ชิดเพราะว่าเป็นถือถือเสมือนเป็นต้นน้ำในแง่ของการที่จะทำให้โครงการเกิดขึ้นโดยเฉพาะการออกแบบดังนั้นเนี่ยเราเองก็เลยนำเสนอแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยว กับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องมือตัวนี้ให้กับทางผู้ออกแบบแล้วก็ถือโอกาสนี้ได้ทำวันนี้ถ่ายทอดลงมาถึงในแง่ของ developer ซึ่งนับเป็นกุญแจสำคัญที่เป็นผู้ใช้งานเพื่อส่งผ่านประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ในการจะรักโลกประสบการณ์ในแง่การประหยัดพลังงานไปสู่ผู้บริโภคปลายทาง